เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ game HOB อีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น part ที่ 4 เข้าไปแล้วนะผมจะกลับไปทางเดิมก่อนแล้วกันเพราะว่าทางนี้เราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะฮะเราจะไปกลับตรงทางเดิมที่มันมีทางเข้าถ้ำนะครับโอเคตัดภาพแป๊บนี่แหละครับมันคือทางนี้แหละที่ผมบอกโอเค มาลองเข้าไปดูดีกว่า จึ๊บ อ๋อ ฉากโหลดมันขัดใจมากเลย เอ้ยมันทางเข้ามาเก็บของเฉยๆหรือเปล่า จึ๊บ เย่ก็เป็น20เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาไม่ใช่ว่ะไม่ใช่สีเขียว Sprite Cloak เหรอ ไม่ใช่ Sprite Cloak หมายถึงว่า cloak แบบ cloak เอชเกตอะแบบล่องหน boost speed but reduce health and energy น่าจะช่วยทักษะในการต่อสู้มั้งเพิ่มความเร็วแต่ว่าเลือดกับ energy ลดลง มันเป็นตัวเลือกในการทำให้เรา เดี๋ยวนะเราสามารถเลือกใส่ได้ใช่ไหม เพราะเราได้เห็นตอนนี้เลือดเราไม่ได้ลดนะ แปลว่ามันไม่ได้ใช้แล้วลดทันทีโอเคเรากลับมาต่อทางเดิมตรงนี้ดีกว่า เนี่ยไอ้ดอกพุ่มนี้โอ๊ะ เดี๋ยวดิเฮ้ยเอ้าทำไมผมไม่สามารถหลบได้ทันทีวะฮึบ ใช้ scroll เมาส์แล้วมันหลบไม่ได้ทันทีวะ ขัดใจเหลือเกินเอ้า แล้วทำไมสถานที่มันเปลี่ยนขนาดนี้วะคือตรงเนี้ยสีเขียวชะอุ่มเชียแต่พอมาตรงนี้คือแบบ มันเริ่มเหมือนทะเลทรายแล้ว เอาแล้วตัวละครเดินให้เองด้วย อ๋อเหมือนเปลี่ยนแลนด์สินะ จากเขียวมาฝั่งนี้โอเคได้ แต่ขอย้อนกลับโอ้โห <laughs> คืออะไรมันจะเปลี่ยนขนาดเนี้ยยืนที่เดียวยืนอยู่แล้วแบบมีหญ้าทั้งสองแบบต้นไม้สองชนิดกันเลยทีเดียวเชียว โว้โว้โว้ ตรงนี้ลงไม่ได้ โอเคก่อนจะไป area ใหม่ขออนุญาตกลับไปดู area เก่าแป๊บหนึ่งนะ มันมีไอทางซ้ายอีกทางหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปอ่ะเอาแล้วมีของให้เก็บตรงนี้ง่ายๆอย่างนี้เลย จึ๊บ เป็นเท่าไหร่ละ20 27แล้ว น่าจะซื้อได้ของได้อย่างละอันนี้ไปไม่ได้ อ๋อตัวนี้เป็นสัตว์ป่าเฉยๆใช่ไหมไม่ทำร้ายเรา แต่เราทำร้ายเขาเฉยเลยครับ <laughs> ขอโทษนะจึ๊บ เอ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย เรายังทำอะไรกับมันไม่ได้มันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราทำเยอะมากเลยวะแม่งเลือกไม่ถูกเลยว่าจะทำอะไรก่อนดีมันเยอะไปหมดเอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยว อันนั้นหัวหน้าเหรอหรือตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ทีเดียว3หลอดแม่เจ้า เดี๋ยวเลย ไม่เราสู้กับเขาไม่ได้วะ ตายแน่นอน เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลังเลกู เอ้ย อ้าว มันทำลายพวกเดียวกันได้ด้วยเหรอ เฮ้ยหลบก่อนโอเค อุ้ยอุ้ยตี2ทีแม่เจ้าตีทีหนึ่งเลือดกูหายไป3หลอด มีเบอร์รี่ให้เก็บไหม ไม่ได้มันต้อง4หัวใจ ไม่งั้นตาย เฮ้ยเฮ้ย ฟาด2ทีอุ้ย3โอ้โห4คอมโบ เดี๋ยว1 2 3โอเคถ้ามันทุบเงี้ย เฮ้ย เอ้ยหลบก่อน2 3ทุบเอ้ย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 หลบ เฮ้ยเอาไม่โดนอีก แหม่ ลังเลเกินสู้กับมันเนี่ยเฮ้ยอย่า เอ้ย2 3โอเค ตายสักที วู้ น่าได้ของมาเยอะเชียว เอ๊ ชิ้นส่วนอัปเกรดเราเป็น32ชิ้นแล้วครับ มาตรงนี้ขึ้นได้แต่ตอนจากตอนที่แล้วที่เราข้ามไปไม่ได้ลงอันนี้มันเหมือนจะเป็นทางเชื่อมไปข้างบนเลยฮะเราต้อง interact อะไรกับข้างบนสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอเราได้ power มาก่อนอย่ามาตามปลดให้หมดเลยไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานสักอย่างที่เชื่อมต่อๆกันมาแล้วเราเนี่ยเราต้องมา interact กับมันน่ะแขนเราต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่เลยโอเคเดี๋ยวตัดภาพไป land ใหม่แป๊บนึงเขาคิดจะมีห้อง save ให้เราบ้างไหมวะอันนี้อะไรเอ่ย ไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอ โอ้โอ้โอ้ ขอโทษเอาแล้วนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันคือที่ warp อ่ะแต่นี่คือที่แรกคือเรา warp ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอเคเอาไว้ก่อนนะ จึ๊บ โอเคเราจะได้รู้ไว้ว่ามันคือที่ warp เอ้ยมีทางให้ลงด้วยว่ะลงเลยรออะไรล่ะ มาโผล่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันมีกระแสไฟฟ้าข้างใต้นี้ครับ เฮ้ย นี่เก็บของก่อน จึ๊บ เนี่ยมุมมองกล้องสะลึกเชีย เป็น30กว่าแล้ว42แล้วเหรอ เฮ้ย โอเค ลงมาเก็บของแค่นี้ก่อนตรงนั้นมีให้ใส่มือเราด้วยมั้ยแต่ว่าเรายังทำอะไรไม่ได้ มันลงทางไหนวะทางมันเหมือนลงข้างหน้านี่เอง นั่นไงบันไดอยู่ข้างหน้าเอ้ยของอีกแล้ว ทำเหมือนเดิม โอเคอันนี้คืออะไรเหรียญฟ้า จี้ดิว อ๋อมันคือ energy ที่เราไว้ใช้ต่อสู้นี่เอง โว้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อะไรอยู่ก็มีฟ้าผ่าด้วย เดี๋ยวไม่ได้เลย เอ้าอันนี้คือศัตรูเนี่ย เฮ้ย เอ้ย โอ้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 ย โห โหดแล้วเราอ่ะ แหมตัวแค่นี้ เฮ้ยหลุมนี้เราลงได้ปะ ขอลงนะ อ๋อ อ๋อมันคือทางเดียวกันเหรอโอ้เราก็นึกว่าคนละทางลงไปแล้วมันอยู่แค่นี้เองครับ เฮ้ยแต่ตรงนี้มีบันไดให้ขึ้นได้ เฮ้ยก่อนขึ้นขอสู้พวกมันก่อนโว้เฮ้ยเยอะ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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าเฮ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยโอเค ไม่ได้สู้ยากขนาดนั้นแต่ว่าก็สู้ได้อยู่อันนี้คือ อะไรเอ่ย เฮ้ เดี๋ยวนะ มันทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้โอเคโว้โว้โว้ ใจเย็นนะ ไม่ได้ก็ไม่ได้บอกกันดีๆ ไฟฟ้าทางนี้ก็ไปไม่ได้ มันมีทางไหนที่กูไปได้บ้าง เอ้ยไม่ต้องมาแอบเลยไม่ต้องมาแอบ เอาต่อยไม่โดนอีกโอ้ย ตรงนี้คืออะไร น่าจะเป็น จุดยืนให้เรา interact สักอย่างอุ้ยใจเย็นนะ <laughs> ไฟจะดูดทุกที่เลยไม่ได้นะโอ๊ย มันตีเรา มองไม่ออกเลยมันจะตีเมื่อไหร่ ผมว่าผมต้องหัดใช้โล่แล้วอ่ะอันนี้คือตีแบบไม่ใช้โล่มาหลายรอบมากเฮ้ยอันนี้อะไรวะ อ๋อหลุม โอเคนี่ไงมาโผล่ตรงนี้แล้ว อันนี้คือ เดี๋ยวเก็บดาบก่อนเก็บดาบก่อนเพื่อนไม่ได้แต่ตรงนี้น่าจะได้ มันคืออะไรเอ่ยเอามือไปทาบน่ะพอดีเลย4 นิ้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวดิคือจะเก็บอันนั้นน่ะไม่ได้จะกดอันใหม่ แม่ระเบิดทิ้งเลยฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวไม่ต่อยสิผมต้องทำอะไรกับมันอ่ะ กด E อ้อ เราต้องเอาไปใส่ฝั่งนี้ดินี่ฝั่งนี้ ใส่ เฮ้ย อ่ะ โอเค อันนี้เป็นแคปซูลที่เราเข้าไปอยู่ได้ปะ อ๋อเป็นตัวพลังงาน ตัวพลังงานมันทำอย่างนี้นี่เองโอเคขึ้นไปดูข้างบนแป๊บ นี่ เราก็จะเปิดตรงนี้ได้ เปิดประตูข้างหน้านี่ไงล่ะ ฮู้ มีข้างบนด้วยมีประตูข้างบนด้วย เดี๋ยว เราต้องหาทางขึ้นไปให้ได้เลยแต่คงจะเป็นทางฝั่งนู้นแทนทางอื่นไม่มีแล้วเราต้องเข้าไปทางนี้ก่อน เอ้ย เฮ้ยมีตัวใหม่มีตัวใหม่ เดี๋ยวนะ ทำไมมันดังติ้งวะ ต้องอย่างนี้หรือเปล่า เอ้ย ต้องอย่างนี้หรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยว อย่าเลยเอ้ย อ้าวตายแล้วเหรอ ยังไม่ฟันสักตัวเอ้ยไม่ใช่ดิยังไม่ฟันสักครั้งเลยนะเพื่อน ทำไมเพื่อนสำออยจังอะ <laughs> เดี๋ยวดูตรงนี้สิโอเคทางนี้มีทางให้มันบรรจบกันได้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้อีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอไฟดูดโอ้ไม่ได้เลย เฮ้ยมันให้โฟกัสไปไหนเนี่ยอย่าเพิ่งดิ อิงติงดังติง ต่อย เฮ้ยเอาโดนไฟดูดอีกแล้วแม่เจ้า สนามมันแคบไปหรือเปล่าเดี๋ยวมาสู้ตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เลยจริงๆมองไม่เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวออกมาก่อนดิมองไม่เห็นจะสู้ โอ้ <laughs> กูเล่น Dark Souls อยู่แล้วไงเนี่ยดีนะจุดเกิดยังอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเลยเอาคืนเลยเดี๋ยวเลยนะกำลังไปหาอ่ะมันมาเริ่มตรงนี้แทน เฮ้ย โอเคหลบก่อน เฮ้ยชาร์จตรงนี้แหละ อ๋อยังไม่ได้ต้องชาร์จอีกรอบนึงเฮ้ย มา รอจุกรอจุก เฮ้ย เอ้ยชาร์จ โอ้โห ฉากมันบัง เอ้ย ฟันไป แค่นี้แหละ ฟันแค่นี้ก็ตายแล้ว ไม่ต้องยืดย่ออะไรให้มันมากความ โว้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้เหมือนจะทำอะไรเราแต่ก็ ทำปะวะ ไปไม่ได้นะทางนี้ตันทางนี้มีอะไร โอเค ไฟฟ้าก็เข้าใกล้ไม่ได้อันนั้นมีทางให้ปีนขึ้นได้นะครับตรงนี้ อ๋อบรรจบกันอีกแล้วโอเคตันจากข้างบนไปได้มา ดูข้างบนแป๊บ เฮ้ยนี่มันทางให้มาเก็บของเฉยๆนี่หว่า กูมาทำไมเนี่ยตรงนี้ ไม่เป็นไรมาเก็บของเฉยๆ จึ๊บ ได้ cell energy อีกแล้ว เย่ มันคือพลังงานนะผมขอเรียกว่า energy แล้วกัน ลืมไปเรามี fall damage เดี๋ยวก็ตกไปตายอีก แล้วก็เหมือนจะมีทางใกล้ๆตรงนี้ด้วยนี่ไงทางแยก ที่เราเห็นครั้งแรกแต่ว่าผม ยังเลือกที่จะไม่มา จะสำรวจให้ครบก่อน อันนี้ก็ปาไม่ได้ไฟฟ้าอีก ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน อยู่ด้านข้างต้องกดขึ้นไม่งั้นไม่ปีน เฮ้ยชอบโซนนี้มากกว่า มันดูสบายตากว่าเยอะเลยพอไปอยู่โซนนี้แล้วแบบ มันดูยังไงไม่รู้ ต้องหา energy cell มาใส่อ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ energy cell แต่ว่าก็ได้เหมือนกัน ของเยอะ ชอบครับ เยี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย62แล้วเหรอ เราฟาร์มนานเกินไปปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องมีอะไรให้ใส่สิ ไม่งั้นมันไม่ให้ของมาอย่างนี้หรอก นี่ตรงนี้เราปีนได้ โอ้ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่กล้าวิ่งเร็วด้วย กด interact ได้ครับ จึ๊บ โอ้นี่ไงเราค้นพบแล้วครับว่าเราจะเอา energy cell ไปใส่ตรงไหน ก็แค่เดินแบบระมัดระวัง อันนี้คือกดชิปกับไม่กดชิปความเร็วเท่ากันเลยนะ นี่ไงใส่ข้างล่างนี้ เอ้า เอามันระเบิดได้ด้วยเหรอ <laughs> ขอโทษคือต้องเอามาส่งแบบละเมียดละไมสินะโอเคเอาใหม่แม่เจ้า มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไป take two ครับ take two เราจะไม่โลภ เราจะไม่รีบเราจะไม่เร่งแล้ว เมื่อกี้ก็แบบจะลงทางลัดหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ครับไม่ได้เลย ต้องลงทางบันได เดี๋ยวตายซะก่อนโอเคใส่ แล้วก็จะได้ energy มา มันคืออะไรเปิดประตูเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวตก เอ๊ะ อ๋อตรงนั้นหมุนทางไปต่อโอเค เข้าใจได้ โอเคครับก็เป็นว่า HOB part 4ก็จบไปตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้านะวันนี้เราไปละบ๊ายบายสวัสดีครับวู้อุ้ยฟ้าผ่า